สวัสดีครับ นี่เรามาชมคู่เด็กๆบ้างนะฮะ เห็นดูคู่นี้การ วอร์มน่าสนใจ ก็เลยแต่ไม่ทราบชื่อเขาหรอกเดี๋ยวต้องไปถามชื่อดูอีกที เห็นน่าสนใจดี น่าจะสนุก เริ่ม ศูนย์เท่ากันครับ ก่อนอื่นขอสนับสนุนเอ้ยขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะฮะ คุณเอกกีรติวรสุขศรี กรรมการกลาง ยิม ดับเบิลยู ที เทเบิลเทนนิสครับ โดยคุณวิชิตเถลิงพล
ประเภทเยาวชนหญิงเดี่ยวอายุไม่เกินสิบห้าปีคู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงคู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนักกีฬารายงานตัวครับ เยาวชนหญิงเดี่ยวอายุไม่เกินสิบห้าปีคู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงคู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดรายงานตัวครับ
สวัสดีคุณจิตติครับไอ้คุณสันติจิตตินะฮะคุณเอกกี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ คุณไกรสิทธิ์เรืองเจริญสวัสดีครับ
ประเภทเยาวชนชายเดี่ยว อายุไม่เกินสิบห้าปีคู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ อัจฉระอนังคณกุล สปริงนิ่งสตาร์กรรมการให้เวลาห้านาทีไม่มารายงานตัวถือว่าสละสิทธิ์ครับ
คุณสรวิทย์บุญมีสวัสดีครับ คุณศิลาศิลาทัศน์ สวัสดีนะครับ คุณศิริรัตน์สวัสดีครับ คุณชัยยาสวัสดีครับ
หญิงสิบห้าปีคู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงคู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดรายงานตัวเวลานี้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ที่ชนะไปแล้วป่ะ สามศูนย์ป่ะ ฮะ
เก็บลูก นั่งมีลูกลูกเดียว ตีตีไปเขาก็เก็บลูกลงไม่ลงเก็บลูกหมด
ภาพเสียงเป็นไงบ้าง ช่วยบอกด้วยนะฮะ โอ้ เด็กสมัยนี้เขาฝึก ฝึกกันมา ตั้งแต่เล็กๆอะฮะ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็คงจะต้องหลายปีนะฮะ คุณพงษ์พัฒน์สวัสดีนะครับ สวยครับลูกนี้ครับสวยมาก ฝั่งขวานี่คือบ้านปูนะฮะเห็นใส่เสื้อทีมบ้านปู บ้านปูก็เป็นสโมสรหนึ่งที่ที่ดังใช้ได้สำหรับ วงการ Ping pong นะฮะ ไม่มีใครไม่รู้จัก
ประเภทเยาวชนหญิงเดี่ยว อายุไม่เกิน สิบห้า ปี คู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถึงคู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นักกีฬารายงานตัวครับ เยาวชนหญิงเดี่ยว อายุไม่เกิน สิบห้า ปี คู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถึงคู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
เกมแรกบ้านปูชนะไปครับ
รายงานตัวครับ
สิบเอ็ดต่อเก้า
ไปผู้ไหน
เด็ก ตีดีนะบ้านปู
เด็ก
เสื้อน้ำเงิน
โอ้สูสีเนี่ยสิบเก้า
ผู้ใหญ่มันเริ่มกี่โมง เริ่มแล้วมั้งผู้ใหญ่ ห้าสิบ
เริ่มแล้วเริ่มไปตั้งนานแล้วห้าสิบอ่ะมันจบไปแล้วรอบแรกอ่ะเกียร์รอบรอบแรกมันตีกันตั้งเยอะแยะโอ้สิบคู่ ไอ้โง่เล่นเลย นี่เจอไอ้โง่เจอโอเลี้ยง
อะไรระเบิด
เกิดอะไรขึ้น อะไรระเบิด
เห็นดังตุ๊บ
อะไรหล่นมั้ง
ไม่มันไฟมันช็อต คุณป้าสวัสดีครับคุณซาบินสวัสดีครับ คุณวรวีรวรรณสวัสดีครับ สวยมากครับลูกนี้ ท็อปเข้ามุมแบ็คแฮนด์
ประเภทเยาวชนหญิงเดี่ยวอายุไม่เกินสิบห้าปี คู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ถึงคู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก นักกีฬารายงานตัวครับ เยาวชนหญิงเดี่ยวอายุไม่เกินสิบห้าปี คู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ถึงคู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก รายงานตัวครับ
สวยมากครับลูกนี้ ท็อปเข้ามุมแบ็คแฮนด์ ว่าไงครับ
เลือกเลือกโลกอะ ไม่ใช่เลือกให้ปั่นเยอะสุดๆแต่ผมจะไปเก็บเบอร์หนึ่งได้ไง เข้าใจว่า ถ้าถ้าลูกตีตีกัน แน่นอนเลย
เวลาเล่นนะต้องเอาลูก ลูก ที่ห้องหน้า
แม่วันหลังผมให้ผมให้เล่าเรื่องแล้ว
ด่าไปก็ต้องเล่นมันไป
พี่นี่กางเกงนี่เฮีย
บ้านปูนำไปแล้วฮะสองศูนย์ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะฮะการถ่ายทอดครั้งนี้คือคุณเอกกีรติวรสุขศรี บุตรชายคุณสนั่นวรสุขศรีครับ อดีตทีมชาติไทย คุณเอกนี่เป็นกรรมการกลางนะฮะของสมาคม แล้วก็ยิม ดับเบิลยู ที Table Tennis Club อยู่ซอยวัดพระเงิน ดำเนินงานโดยคุณวิชิตเถลิงพลอดีตทีมชาติครับ รับสอน Ping pong ตั้งแต่ ไม่เป็นอะไรเลยจนถึงระดับแข่งขันครับ เบอร์โทรคุณวิชิตนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หก สี่ ยิมอยู่ในหมู่บ้านมันธนาซอยวัดพระเงินนะครับ ลองปรึกษากันดูได้
ประเภทเยาวชนหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน สิบห้า ปีคู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นันพัฒน์แสงวิทูลไทยรุ่ง รายงานตัวครับ นันพัฒน์รายงานตัวครับ
ลูกเสิร์ฟนี่สวยมาก เสิร์ฟแล้วฝั่งตรงข้ามงง ลูกมันก็โด่งปี๊ดเลย แต่ก็คงกินไม่ได้บ่อยๆ ขอเวลานอกครับ เอ่อใครที่สนใจเครื่องยิงลูก Ping pong นะฮะ พอดีผมเป็นตัวแทนจำหน่ายยี่ห้อของโอกิ จากจีนนะฮะ เป็นเครื่องที่ให้นักกีฬาของจีนใช้กัน สนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะ เครื่องก็ ประมาณมีหลายราคาตั้งแต่ หมื่นกว่าบาทยันสองหมื่นกว่าบาท แต่ลงทุนหนเดียวฮะ ยี่ห้อโอกี้ ก่อนจะซื้อ เครื่องยี่ห้ออื่นลองมาลองเล่นยี่ห้อนี้ดูก่อนนะฮะ มันไม่เหมือนใคร มันสามารถจะปรับลูกหนักน้ำหนักหนักเบาได้ทุกระดับ เรามาดูกันต่อนะครับ เกมที่สาม บ้านปูนำไปอยู่สองศูนย์แล้วนะฮะฝ่ายน้ำเงินขวามือนะฮะ สามต่อห้า บ้านปูเสิร์ฟห้าต่อสาม หกต่อสามครับ หกต่อเก้าครับ เจ็ดต่อเก้าเปลี่ยนเสิร์ฟ เก้าต่อเจ็ด บ้านปูเสิร์ฟนะฮะ สิบต่อเจ็ด match point แล้วนะฮะ โอ้ ลูกมันสั้นมากหน้าเน็ตด้วย ต้องกดไม้ลงอีกหน่อย
ชายสิบปีเตรียมตัวครับชายสิบปีเตรียมตัวครับ
เกมครับสิบเอ็ดต่อแปด ขอบคุณที่รับชมนะฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูคู่เด็ดๆอีกต่อไปนะฮะ โปรดติดตามช่องนี้แหละฮะ